ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
มาถึงคิวของแชมป์ สิบห้า สมัย กีตาร์สาวอีสานที่มาพร้อมน้ำเสียงแหบเสน่ห์ วันนี้เธอจะสามารถรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้อีกสมัยหรือไม่ มาลุ้นกัน
เห็นนะตัวเองว่าเมื่อกี้มีน้ำตาซึมกับเรื่องของน้อง
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นมันรู้สึกอะไรตอนนั้น
ก็กับกับคุณย่าค่ะ ก็เหมือนกันแต่ว่าคุณยายกับคุณตาแล้วก็คุณปู่เสียแล้ว
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เหลือแค่คุณย่าค่ะ
คุณย่าอยู่คนเดียวอ๋อ
อายุ แปดสิบ ปีแล้วค่ะตอนนี้
อ๋อที่น้ำตามันไหลมันออกมาจากเพราะอะไร
ก็ซึ้งกับคำพูดของคุณย่าด้วยค่ะ แบบเป็นห่วงหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็อยากให้หลานได้ดี
อยากให้หลานได้ดี
อืมบอกคุณย่าหรือยังว่าเป็นแชมป์ดวลเพลงชิงทุน
ยังไม่บอกค่ะ บอกแค่ว่ามาแข่งรายการ <laughs> แต่ตอนนี้ย่าคือเป่าประกาศรู้หมดทั่วหมู่บ้านแล้ว
อ๋อบอกว่าแข่งรายการเฉยๆ
<laughs> บอกว่าหลานจะมาออกทีวีค่ะ
เออ
ย่าก็อวยพรให้อยู่ <laughs> ขอให้สำเร็จทุกอย่าง
อวยพรว่ายังไงบ้าง
เอาเงินมาหลายๆเด้อย่าบอก <laughs> ค่ะ
เอ อ ลองคุยกับย่าผ่านทีวีไหมเออมันดีนะมันดีนะมันจะดีนะคุยอะไรกับย่าหน่อยเร็ว
กะย่ามาออกโทรทัศน์ละเด้อ อย่าลืมเบิ่งหลานเด้อ <laughs> ฮักย่าหลายๆ คิดฮอดคือเก่ากลับไปที่ใดกะ จะเอาของไปฝาก เอาแนวกินแซ่บๆไปฝากย่าคือเก่าละเด้อจ้า
จ้าเอาละวันนี้ต้องสู้กลับขอหนึ่งเพลงครับหนึ่งเพลงเพื่อตอบโต้เพลงนั้นคือเพลง
<laughs> สั่งใดสั่งแล้วค่ะ
สั่งได้สั่งแล้วจากแชมป์ของเรากีตาร์ครับผม
ก็ฮู้ว่าอ้ายทิ้งไป ก็ฮู้ว่าอ้ายอยู่นำเขา ก็ฮู้ว่าฮักสองเฮา จังใดก็เอาคืนบ่ได้ ก็ฮู้อ้ายเคยตัวกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ดจังใด จังสิลืมอ้ายได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้นตัวใจว่าให้ เศร้า ฮัก ตั้งใจว่าสิสั่งคักคัก แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกกะอายมา หลอกมาตัวมาเฮ็ดกันคักป่านนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี ไป ย้อนฮักอายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ ก็ฮู้ว่าบ่ได้หยัง ที่ยังคิดฮอดอ้ายหลายแต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้นตัวใจว่าให้ เศร้า ฮัก ตั้งใจว่าสิสั่งคักคัก แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกกะอายมา หลอกมาตัวมาเฮ็ดกันคักป่านนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอายนี่ติเลยสั่งบ่ได้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยใจ นี่น้อ สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกกะอายมา หลอกมาตัวมาเฮ็ดกันคักป่านนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอายนี่ติ เลยสั่ง บ่ได้
กีตาร์ครับผม <laughs> แอมรู้ไหมหน้าแอมเมื่อกี้มีแว็บหนึ่งที่แบบ ดีจังเลยไม่เจอกันตอนฉันที่เป็นแชมป์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีมีแว็บหนึ่งใช่ไหมมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่ใช่ไหม <laughs> เป็นยังไงบ้างพี่ตาพี่กีตาร์อะไรแบบนี้
เป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบ กินใจอีกครั้งค่ะ คือแบบพี่เขาร้องเพลงไหนก็อินไป อินซะทุกเพลงเลยอะ
อ๋อ
ร้องไปย่ำใดกะสิไห้น้ำแหม่ค่ะ แบบ feel แบบนี่นางเอก เอ็ม วี โดนทิ้งเสียใจ เสียไหมค่ะ <laughs>
เราเราแอบรู้สึกว่า
เป็นนางเอก
แม่ค่ะ
เราเป็นนางเอก เอ็ม วี
แม่ร้องเพลงอันให้คนอื่นฟังแล้วคอยตามได้
เออ
เรื่องอารมณ์นี่สุดยอดแห้งหลายค่ะ
เออ
เสียงก็เอามาแต่ใส่เนาะตัวน้อยๆนึง <laughs> ค่ะวันนี้ก็พี่กีตาร์ก็ยอดมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วนั่งเป็นนางเอก เอ็ม วี กันต่อไปเป็นไงครับพี่พีครับ
ก็ฉลาดเลือกเพลงนะครับที่ไม่กินกำลังตัวเองเนาะ น้องกีตาร์ก็เก๋าอะร้องแบบเก๋าวันนี้หลบเสียงก็ถึงแตะตัวโน้ตอะไรเงี้ยสื่อสารก็ดีด้วย
อืม
แล้วก็ ไม่รู้นะ พอเข้ารอบลึกๆแล้วอะเราอยากจะเห็นพลังมากกว่านี้ แต่อาจจะด้วยระมัดระวัง กลัวฉลับบ้างอะไรบ้างแต่เขาก็เขาก็เก่ง ทำให้เพลงมันพอดีได้กับเสียงที่ตัวเองอาจจะไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์แต่มันฟังแล้วมันฟังออกมาก็ก็ดีเลยครับสื่อสารก็ดีด้วยครับผมออกกำลังกายเยอะนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ชมพู่ค่ะ
เหมือนน้องแอมสองเหมือนกันนะเนี่ย เออ
<laughs> มาทรงเดียว
เหมือนแอมมานั่งดูพี่สาวร้องเพลงวันนี้เนอะโอ้ด้วยด้วยความที่แบบมีเอกลักษณ์ในเรื่องของเสียงที่มันแบบช้ำมันแหบเนี่ยแหละ มันทำให้เพลงนี้บางบางจุดหางๆก็ แอบลุ้นเหมือนกันนะ
อืม
มันจะหลบถึงไหมมันจะปลิ้นไหมมันจะอะไรไหมแต่ก็ไปได้ด้วยความที่เป็นเสน่ห์ของกีตาร์เนี่ยแหละ แล้วเพลงนี้พี่ผู้ชอบจังเลยเหมือนอารมณ์เพลงมันก็มาอีกแล้วล่ะไม่ได้ไม่ได้รีบเร่งไม่ได้ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะกดดันอะไรมากมาย ถามว่าทำได้ดีไหมได้ดีเลยค่ะอารมณ์เพลงดีมากเสียงเป็นเอกลักษณ์มากๆชอบอีกแล้วค่ะกีตาร์
ขอบคุณครับเชิญครูสลาครับ
จริงๆกีตาร์ร้องเพลงไหนด้วยความที่เรามีทักษะหรือพรสวรรค์ที่ที่มันพอเนี่ย มันก็ทำได้ดีเกือบทุกเพลงนะลูกเพราะฉะนั้นเวลาฟังกีตาร์ร้องจะตั้งโจทย์ไว้ที่สุดไม่สุด เป๊ะไม่เป๊ะหนึบไม่หนึบ มันเหมือนจะต้องคาดการไว้อย่างนั้น และโดยเฉพาะกับคนที่ทำงานร้องเพลงประจำในที่ใดที่หนึ่งเนี่ย มันมีบางคนและส่วนใหญ่ด้วยเวลาร้องเพลงที่เดิมนานๆจะร้องไปเรื่อยๆร้องจนลืมอารมณ์เพราะว่ามันต้องร้องเพลงเดิมทุกวัน มันยากที่จะสร้างสร้างอารมณ์สร้าง feel ในการที่จะร้อง ซึ่งก็เห็นอาการนี้กับกีตาร์อยู่ครูไม่มั่นใจว่าตอนที่หนูร้องในในร้านหนูจะร้องไปเรื่อยๆหรือเปล่านะ
อืม
แต่พอมาร้องตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นอาการวางน้ำหนักไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างที่อยากจะได้ยิน
อืม
ในหลายๆส่วน บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกแนวมันต้องขยี้เลยนะลูก แต่พอเราเรียบๆก็บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก มันก็แนวแบบเพลินๆไป แล้วก็จะมีหลายหลายจุดที่มันเป็นอาการอย่างนี้ รู้ว่ากีตาร์ตั้งใจลูก แต่ความเคยชินก็ดูเหมือนว่ายังเล่นงานอยู่ เราอยากได้น้ำหนักมากกว่านี้ลูกเพลงนี้ก็เช่นเดียวกันลูกจุดอ่อนเล็กๆเรื่องของการวางแบ่งลมวางน้ำหนัก ยังต้องการมากกว่านี้ครับ
ขอบคุณครับกีตาร์ปะทะกับพันค่ะ เอาละครับ และตอนนี้ขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ มาดูกันว่าวันนี้ใครจะได้แชมป์ไปครอบครองฮะ ดูซิว่าวันนี้ แชมป์จะได้ไปต่อหรือไม่ สองคะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์คะแนนแรกขอดูจากครูสลาครับ ดูซิว่าใครจะออกนำก่อนฮะ ครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้แก่ กีตาร์ครับผม คะแนนต่อไปขอดูจากพี่พีครับ ถ้าเป็นชื่อของกีตาร์แล้วก็เธอคือแชมป์สมัยที่สิบหกทันทีฮะถ้าเป็นชื่อของพันเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งฮะ จบตรงนี้หรือได้ลุ้นกันต่อไป พี่พีเสดอ มอบคะแนน ให้แก่ กีตาร์ครับผมแชมป์สิบหกสมัยจ้า ขอดูคะแนนพี่ชมพู่ค่ะกีตาร์จ้า แต่พันพร้อมมากนะจริงๆผมว่า
เพราะว่าไม่กี่คนนะที่มาตรงนี้แล้ว เวลาพูดเวลาสื่อสารแล้วก็ได้ดูวิดีโอและทำให้คนทั้งสตูร้องไห้
อืม
จริงๆเรื่องเล่าหนูไม่ได้โศกเศร้าไปกว่าเรื่องหลายๆคนที่ผ่านมาเลยนะ แต่หนูเป็นคนจริงมากลูกเป็นคนซื่อและดูน่ารักมากเลย ครูชอบหนูเวลาพูดมันมาจากใจทั้งหมดเลยลูก ซึ่งอยากให้รักษามันไว้รวมไปถึงการร้องเพลงก็ร้องเก่งมาก เพียงแต่วันนี้เลือกเพลงไม่แม่นกับตัวเอง เท่านั้นเองนะลูก อยากให้ฝึกต่อฝึกฝนเยอะๆแล้วก็หาวิธีประกวดแพ้ชนะไม่เป็นไร ครูอยากให้หนูมีประสบการณ์มากๆและหนูจะแกร่งและหนูจะเก่งเพราะความใช่หลายๆอย่างมันอยู่ในตัวหนูแล้วลูกฝึกฝนต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับแล้วนี่ฮะกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีมอบเงินทุนเป็นกำลังใจให้ สามพัน บาทค่ะขอบคุณพันค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้คำแนะนำหนูนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้พาย่ามาออกทีวีค่ะ แล้วก็ขอบคุณกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดีที่มอบทุนให้หนู สามพัน บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์สิบหกสมัยกับวงล้อเงินทุน
วงล้อเงินทุนสนับสนุนโดยโลแลนเนทูรา เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ หนึ่งถึงเก้า แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง สิบ สมัย จะมีช่องเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ ยี่สิบ นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณสอง และพิเศษไปกว่านั้น แชมป์ ยี่สิบ สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสมได้อีกไม่อั้น
จาก ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทแชมป์สิบหกสมัยไปเท่าไหร่ดี ตอนนี้มีสะสมจากโรแลนด์เนทูราอยู่ สองแสนสองหมื่น บาทฮะ และเส้นทางสู่การเป็นแชมป์ยี่สิบสมัยเหลือเพียงอีกสี่ด่านเท่านั้น เออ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  ไปไปอีกโอ้ยสะสมเพิ่มอีก ห้าพัน บาท ทุนเดิมมีอยู่ สองแสนสองหมื่น บาทวันนี้รับทุนใหม่อีก ห้าพัน บาททำให้ตอนนี้มีเงินทุนสะสมจากโลแลนด์เนทูราอยู่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ท้ายรายการห้ามพลาดนะฮะเรามีกิจกรรมดีๆจากกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีมาฝากนะฮะติดตามกติกากันได้คุณอาจจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปก็ได้และติดตามรายการของเราฮะและเรื่องราวของนักสู้ทุกคนได้หกวันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์สดๆหกโมงเย็นทางช่องวันสามสิบเอ็ดหรือดูสดได้ทางแอป oneD และดูย้อนหลังได้ทางแอป oneD เช่นเดียวกันฮะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่กับดวลเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ
กะทิอร่อยดียิ่งใช้ยิ่งอร่อยดีมอบแคมเปญกะทิอร่อยดีรวยทะลุสิบล้านแจกรถยนต์ไฟฟ้าห้าคันห้าภาคเพื่อขอบคุณลูกค้าทุกภาคทั่วไทยแจกโชคสองชั้นลุ้นเป็นเศรษฐีทั้งลูกค้าและร้านค้า โชคชั้นที่หนึ่งลุ้นรับทองคำมูลค่า ห้าพัน บาททุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทั้งลูกค้าและร้านค้าและโชคชั้นที่สองแจกรถยนต์ไฟฟ้า บี วาย ดี Auto สาม ห้าคัน ห้าภาคพิเศษร้านค้าลุ้นทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาทจำนวน ยี่สิบ รางวัลสำหรับลูกค้าตัดกล่องกะทิอร่อยดีด้านภาษาไทยสำหรับร้านค้าเขียนคูปองส่งมาที่ตู้ปนแปดสิบเก้าปนบางเสาธงสมุทรปราการ หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ย้ำอีกครั้งนะฮะนี่คือตัวอย่างชิ้นส่วนฝั่งลูกค้าครับผมตัดกล่องกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาอร่อยดีด้านภาษาไทยที่มีสติ๊กเกอร์แบบนี้นะและเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรลงด้านหลังแบบนี้หรือจะแปะมาแบบนี้ก็ได้นะครับและสำหรับร้านค้าครับผมเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรลงในคูปองแบบนี้ได้เลยแล้วส่งทางไปรษณีย์มาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้หรือเห็นกล่องแบบนี้ที่ไหนที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศหย่อนลงมาได้เลย ร่วมลุ้นเป็นเศรษฐีป้ายแดงตั้งแต่เมษายนนี้เป็นต้นไปย้ำอีกครั้งหมดเขตส่งชิ้นส่วน ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้รวยไปด้วยกันกับกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี
ละครรักร้ายดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว